สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ช่องช่างโอรถสวยคลองสี่นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับ รถล็อกกี้ในตำนาน นี่ นางฟ้านะครับตัวนี้ รถสวยๆทะเบียนเป็นป้ายขาวนะครับ ไม่ใช่รถรับจ้าง ภาษีมิยอหกเจ็ดนะครับ ไม่แน่ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ แดดก็แรง สภาพสวยๆนะครับ เราอาจจะไม่ได้ยกหัวให้ดูนะ ยางหน้าครับ ยางเต็มครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ ตัวพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเป็นภายในแดง นี่ไม่ได้หุ้มนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลย เป็นตัวภายในแดง อยู่ครบทุกชิ้นนะครับ นี่กระปุกพักน้ำ เรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ ยังไม่ได้เก็บความทำความสะอาด คัสซี ถังน้ำมันเดิมนะครับ เกียร์หกเกียร์ เครื่อง หก เอช อี หนึ่งเก้าห้า นะครับ คัสซี สวยๆนะครับ ดูได้ เป็นสิบล้อแท้นะครับคันนี้สิบล้อเพลาเดียวรถล่อง ดูยาง ยาง โอเค ยางก็โอเคอยู่นะครับ เพลาสวยๆ เป็นเพลาเดียวนะครับ คัสซีเป็นไงครับ นี่คัสซีสวยๆ สวยหมดครับ ก็ถือว่ารถอายุเยอะๆขนาดนี้ก็ยังสวยอยู่ก็โอเคอยู่นะครับ สติกเกอร์ <laughs> สติกเกอร์ยังแปะอยู่เลย ยังอยู่เลยครับ สวยๆนะครับ ก็ถือว่าราคา สามสิบ หน่อยๆนะครับคันนี้ เป็นไงครับคัสซี สวยๆ ไม่มีบวม ใครซื้อไปก็เอาไปพ่นสีนิดนึง ให้มันเงากว่านี้อีกหน่อยหนึ่งสวยเลยครับ ถังน้ำมันน้ำมันจิฟฟี่ ถังลม ถังลม มาลมเบรกแยกซ้ายแยกหน้าหลัง <coughs> เครื่องสวยๆเลยครับคันนี้ เราไม่ได้ยกหัวนะครับ เพราะเรามาคนเดียว ยกหัวไม่ได้ ก็ดูแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ภายในแดง เบาะตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับยังไม่ได้เก็บงานเรายังไม่ได้เก็บงาน เดี๋ยวเราขึ้นรถแป๊บนึงนะครับ ฮึบ ฮึบฮึบ นี่ครับ เขามาอย่างนี้เลยนะครับ รถห้างนะครับอันนี้ไม่ใช่รถประกอบรถห้าง ภายในก็อยู่ครบทุกชิ้นนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มาก ไม่น่าเกลียด ประตูก็ปิดสนิทเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เกลมใช้ได้ อ๋อ อึ๊บ ลืม วัดรอบนะครับวัดรอบยังขึ้นอยู่ เห็นไหมครับ เกลมใช้ได้ เกน้ำมันใช้ได้แต่เกความร้อนเสียนะครับ เมื่อกี้โดนแล้วดังอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ความเร็วใช้ได้ ชับเบรกใช้ได้ นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับคันนี้ ใช้ได้หมดนะครับ ไม่มีตรงไหนที่ใช้ไม่ได้เลย อึ๊บเดี๋ยวเราลงไป เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ให้ฟังเสียงเครื่องข้างล่าง อึ๊บอึ๊บ คนเดียวก็จะ